นี่ก็วันที่สิบห้ากลางเดือนกันยาละฝนตกแซงแซะแซงแซะนี่ก็เป็นลักษณะธรรมชาติ ของ พื้นเพทั้งเฮา และย้อนขึ้นไปเบิ่งเฮามัน วิวัฒนาการเปลี่ยนมาหลาย จันตะกี้ล่ะ ปานนี้เนี่ย <coughs> นั่งสั้นของเขากินข้าวอยู่ถึงหน้า หัวหัว พากัน ซุ่มๆมันแสบหม่องใดล่ะมันก็บ่ได้แสบหรอกแต่มันหิว กินข้าวแล้วก็ จัดแจงกับไผสิเฮ็ดจั่งใด มันยากไปหมดลำบากไปหมด พู้น หน้าหน้าไถไว้ปานนี้มันแก่นไปแห้งแล้วฝนลิ้นใส่ พ่ออยากไปไถใหม่พุ่นล่ะแต่มันนั่งไถบ่ได้เพราะหยังเพราะมันได้ปักดำไปแน่แล้ว ก็ได้ไป หัวปูมือเน็กลงไปใหม่อีก คิดยากแต่ก่อนสิลงไปแล้วล่ะ สิลงไปดำหน้า สิงหากันยามันยัง ซุ่มถอดห้องไก่ก็ถอดไปซุ่มดำไม่ก็ดำไป ไม่ได้ดำแต่หัวปีกันได้ดำแต่หัวปีปานนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งเขาเขียวแล้ว เขาพมงาม <coughs> กันบางปี บางปีก็ยังปักยังดำอยู่ มันฝนตกลิ้นยังสี่จังหวานั่นล่ะโอ้ยอุกอังหลาย หน้า ลมกับพ่อว่าอันนี้มันหน้าแจน หน้าบ้านเฮาไถควายแต่ก่อนตื้นๆมันจะไปถึงหน้าดิน อย่าง ถึงแค่ตื้นๆก็ล่มแปะล่มแปะลงมาสิไถ ย่างไปย่างมาโยกไปโยกมาลืบจนบำบำเฮ้อ ห้อยอย่างอรด เออละยิ่งว่าฝนตกลิ้นไปใส่อีกแห้งตกไก่อีก เบิกลงไปไปถือหัวอย่าไหวแห้งตึ๊บตื้มไปอีก นั่นแหละความทุกข์ยากลำบากของชาวไร่ชาวนา ไทเฮามันลูกชาวนาหลานชาวนาตระกูลชาวนามาแต่พ่อและแม่ แต่สมัยก็วิวัฒนาการเปลี่ยนมาจากการ ปักดำมาเป็นหน้าวาน ก็สบายขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง คือวิตกทุกข์ร้อนในความ <coughs> เป็นจริงของอาชีพหน้าที่ ก็ไม่ได้ทุกข์ คือไปสุดทุกข์ไปหลาย เออ เพราะอย่างเพราะ มันมีตัวเกียร์แนวเกียร์มันหลาย หาเงินหาทองมันก็มีหลายแขนง ไม่ได้มีแขนงเดียวไม่ได้มีหน้าเดียว หลายหน้าหลายด้าน หลายสันพันคมพลิกแพลงหาสมบัติ พอหาสมบัติมีสมบัติแล้วเอาสมบัติมาแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนซื้อขาย แปรรูปเปลี่ยนรูปจาก สิ่งที่เราถือครอง เป็นสมบัติก็แปรเปลี่ยนไปใส่ผู้ต้องการเราก็ได้สิ่ง อื่นมาตอบสนองตอบแทน อย่างเช่นปัจจัยสี่ ความจำเป็นของผู้ที่มีชีวิตหรือว่าคนเป็น เพื่อปัจจัยสี่ อันบิณฑบาตเสื้อผ้าหน้าแพร บ้านซองห้องหอ ลูกยารักษาโรคนี่แหละเพิ่นเอิ้นปัจจัยสี่ อาหารบิณฑบาตกับ เครื่องเยียวยารักษาอัตภาพร่างกาย เขาเป็นคน คนเนี่ยประกอบด้วยธาตุธาตุสี่ขันธ์ห้าที่ว่า ธาตุสี่ก็ต้องการเยียวยาโดยการ ไหลมาของธาตุสี่ก็คือเรากินข้าวก็ได้ธาตุ ธาตุทั้งสี่ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เอ่อเขาไม่ได้กินดินเนี่ยเขากินข้าวแต่มันก็มาจากดิน ส่วนที่หยาบๆที่กระด้างกระด้างเนี่ยคือธาตุดิน เขาละสำคัญผิดคิดว่าดินก็คือยังผิดเขาเหยียบย่ำแผ่นดินเขาเหยียบย่ำย่างไปย่างมาผ่านไปผ่านมาเลยว่าดิน เขาเลยสำคัญว่าตัวนั้นเป็นดินที่แท้ดินก็คือสภาพที่แข็งแข็ง ต้นกล้วยอยู่หลังห้องน้ำนะงามๆนั่นนะ มันดูดกินนี่อย่าง ไปดูดกินอาหารใหม่อาหารเก่าของเก่าหมดพูดมันดูดกินให้งาม กลายเป็นหน่วยกล้วย หน่วยกล้วยมาจากใสก็มาจากธาตุที่มันดูดขึ้นไป มันประโยคเปลี่ยนแปลงแปลเปลี่ยนเป็นกล้วยสุกให้เราได้กิน ที่แท้เขาก็กินอันเก่านั่นละวนไปวนมารีไซเคิลกลับแปลเปลี่ยนขึ้นมาเป็นกล้วยสุก ที่แท้มันกระโดดกินซึ่งขึ้นไปจากสิ่งที่มันอยู่ใกล้ก็คือดินส่วนนั้น นั่นแหละมันเป็นธาตุแปลเปลี่ยนนี่ได้ ผสมธาตุผสมก็คือ ส่วนหลายแข็งแข็ง เรียกว่าธาตุดินมันหลายกว่าเลยเออธาตุดิน อยู่ในดินก็มีน้ำอยู่ในน้ำก็มีลมอยู่ในลมก็มีไฟอยู่ในหันมีน้ำกันมัดคือธาตุสี่ กล้วยสุกหน่วยหนึ่งนี่มีธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ปฏิเสธไม่ได้เพราะดินน้ำลมไฟก็ อยู่ในหันล่ะ อยู่ในหน่วยกล้วยด้วยนั่นธาตุไฟคือความร้อน จับเบื้องกล้วยมันก็มีร้อนมีเย็นต่างกันแล้วแต่เอาไว้ว่าว่างไว้ตรงใด เอาไปแช่ซองฟิตไว้มันก็แข็งกระด้างกลายเป็นความเย็น เอาว่างไว้ซื่อๆกับอุณหภูมิประมาณนั้นอุณหภูมิปกติมันก็รับ ซึมซับเอาอุณหภูมิปกติกับเป็นธาตุลม เออเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากก็กลายเป็นธาตุไฟแปรเปลี่ยนกันอยู่หันทั้งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มันเลยเป็นธาตุทั้งสี่อยู่นั่น อันเดียว เนี่ยลักษณะว่ามันไม่ได้เป็น ของตายโต มันสิ่งที่เขาอาศัยเข้าไปก็คือดินน้ำลมไฟเข้าไป แต่เปลี่ยนเปลี่ยนสภาพแปรสภาพให้อยู่ในสภาพที่ว่าจิตใจมันจะคล่องอยู่ได้ตามความ อัตภาพที่เหมาะสม นั่นแหละเขาจะได้ว่ากินดินกินน้ำกินลมกินไฟ ดินน้ำลมไฟก็ไม่ใช่มาอาศัยอยู่กับแปรเปลี่ยน อยู่กับร่างกายเขาแต่มันก็เปลี่ยนอยู่ตลอดไม่เคยสิ้นสุดยุติไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่ซื่อๆว่าสิเป็นสั้นสิเป็นสี่อยู่ตลอดนั่นแหละความแปรเปลี่ยนของมัน เขาก็ได้อาศัยได้ กับมันหนักหนาสาหัสมากอาศัยอยู่บ่ได้มันก็ได้ไปเรียกว่าตาย ทีนี้สามารถที่ประคองตัวอยู่ได้ให้โอกาสมาเลยร้อยปีเนี่ยซอย สัญญาเช่าบ้าน จิตใจเฮาเนี่ยมาทำสัญญาเช่ามาเช่าบ้านเช่า อยู่ บ้านเพิ่นก็คืออัตภาพของมนุษย์ เปรียบประดุจดังคำว่าเช่าบ้านชั่วคราวเดี๋ยวก็ไป ถึงเวลาก็ไปถึงเวลาก็ได้ เจริญสัญจรไปหม่องอื่น นี่แหละลักษณะว่าความเป็นจริงของสัตว์สังขารเป็นสั่นเลยให้เฮาสิมาหมายมั่นว่าเฮาสิเป็นสั่นสิอยู่จั่งซี้ ได้กลายเป็นความโลภกลายเป็นความโกรธกลายเป็นความหลง หลงนี่แหละก็หลงตื้มอีกสะสมส่งเสริมความหลง ความหลงก็คือบ่รู้จริงตามความเป็นจริงบ่เข้าใจสำคัญผิดคิดว่าต้องจั่งสั่นต้องจั่งซี้ผลสุดท้ายก็ตายปากันทุกคน บ่มีผู้ใดอยู่ทำไทโสไทเฮาเด้ นี่ถ้าผู้นั้นไปผู้นี้ไปเรามีหายตายเสียจากผู้ใดไปก่อนก็ไปจักไปไหนบ่กลับมาบอกข่าว บ่กลับมาส่งข่าวบอกข่าวกันเลย ไปแล้วเพียงไหนมาเว้าเราสู่กันฟังในเพียงกับบ่มี เฮาอาศัยคำทางตามความเชื่อ ศรัทธาคือความเชื่อเชื่อในคติที่บ่ ผู้เป็นเนติแบบฉบับ กะเกณฑ์ไว้ตักไว้ เขาก็เห็นว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเขาก็บ่ย่างไปใกล้เพราะมันสิพลัดตก ไปในสถานที่ที่ปลอดภัยก็คือสุจริตทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ มโนกรรมสามวจีกรรม สี่มโน มโนกรรมสาม กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามเนี่ยว่านี่คือสุจริตทั้งกิจกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอาศัยความฉลาดของกรรมมื้อนี้ สิจะรอดปลอดภัยบ่มีเวรมีภัยเข้ามาเกลือกกลัวพัวพันกับจิตกับใจสิส่งมรรคส่งผลส่งเหตุหาเหตุหาผลหาอัตถาธรรมให้เจ้าของ นั่นลักษณะว่าความ เริ่มใช้ศรัทธาต่อพระรัตนตรัยเบื้องต้น จากนั้นมาพระก็เริ่มคลี่คลาย ไปสู่ธรรมปฏิบัติ กระจรกระจายพุ่งออกมากลายเป็นความกว้างขวาง สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยได้ คืออย่างตูบตะปูนี่ เฮ็ดสมบูรณ์มาได้กับว่าแม่นหม่องอยู่อาศัยของคน ศาลเจ้าตัวตะปูเพาะไอ้แปะเป็นหักเป็นหักกับเป็นหักเฮาเป็นตุ๊กตาว่าจะไปอยู่สำนั่น เฮ็ดงามปานใดประดิษฐ์ประดอยปานใดก็แค่บ้านตุ๊กตา นั่นแหละสิ่งที่เฮา อยู่จังว่าบ่ได้อยู่แค่นั้นเฮายังสั่งสมสนับสนุนส่งเสริมอยู่ของคือสร้างบุญกุศล สร้างบุญจนเป็นกุศลคือความเฉลียวฉลาดเฮ็ดบุญด้วยความเฉลียวฉลาดเฮ็ดตรงประเด็นคือตรงถูกต้องตามความเป็นจริง แต่เฮ็ดบุญนั่นละเฮ็ดไปกับความสำคัญผิดคิดโง่ๆตามภาษาบาของมันบ่พ้นสิเฮ็ดเลอะเทอะเปื้อเปื้อน เฮ็ดความผิดผิดน้อยผิดหลายกับเป็นที่ส่วนหนีออกจากหลักเบนเบนเข็มทิศไปจากหลัก ความที่แน่นหนามันคงก็เลยเป็นหลักปักกิเลนมาโยกมาค้อนมันอยู่หั่น เนี่ยลักษณะว่าความเป็นจริงของสิ่งที่เฮามาเป็นอยู่
หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้